ขณะนี้นะครับเวลาหกโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับที่เมืองลาสเวกัส การเลือกตั้งก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับยังไม่ปิดนะครับที่นี่ คุณผู้ชมครับวันนี้วันเลือกตั้งนะครับ ก็ทางฝั่ง East Coast นะครับก็ ปิด คูหาไปแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่ง West Coast ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ มาดู ผลการนับคะแนนนะครับ จาก เว็บไซต์ของ เอ็น บี ซี News นะครับ ตอนนี้นะครับปรากฏว่า trump ได้คะแนน Electoral Vote แล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับส่วน harris นั้นได้ หกสิบสองนะครับ มาดูของอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เอ บี ซี News เอ บี ซี News trump ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ harris ได้หกสิบสองนะครับ ก็ดูจำนวนนะครับ สีแดงนั้นคือพรรคริพับลิกันนะครับของ trump นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ ของ harris พรรคเดโมแครตนะครับ แต่ละสำนักข่าวที่รายงานนะครับก็ ผลคะแนนออกมานะครับก็ยังต่างกันนะครับเล็กน้อยนะครับ นี่มาดูของเว็บไซต์ ทู เซเว่นตี้ ทู วิน ดอท คอม นะครับ นี่รายงานสดนะครับ trump ได้สองร้อยสิบแล้วนะครับส่วน harris ได้เก้าสิบห้านะครับ แล้วมาดูนะครับเว็บไซต์เกี่ยวกับการ พนันนะครับ ผมไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นนะครับแต่ก็เข้ามาเช็คดูนะครับ ชื่อเว็บไซต์นี้นะครับสีแดงนะครับของพรรครีพับลิกันนะครับสีน้ำเงิน พรรคเดโมแครตนะครับดู คะแนนห่างกันมากนะครับ และอีกเว็บไซต์หนึ่งก็เหมือนกันนะครับ วงการพนันเขา เชียร์ trump นะครับ นี่ map นะครับเมื่อนับรวมกันแล้วนะครับ ก็ใกล้เคียงกับแบบนี้นะครับ ที่เขา ทำนายไว้นะครับพยากรณ์ไว้ว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับก็มาชิงกันที่เจ็ดสมรภูมินะครับของรัฐที่เป็น swing state นะครับ คือเนวาดาอาริโซนา วิสคอนซิน มิชิแกน เพนซิลเวเนีย นอร์ทแคโรไลนาและจอร์เจียนะครับ เจ็ดรัฐนี้จะชี้ชะตาว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีนะครับ อาจจะใช้เวลา สองหรือสามวันนะครับ กว่าจะรู้ผลจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละรัฐนั้นก็มีวิธีการนะครับนับคะแนนที่ต่างกันนะครับ ก็จะไม่รู้ผลในคืนนี้นะครับ ผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ในวันนี้นะครับ จะตัดสินใจเลือกโดยที่มองนโยบายนะครับในเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความมั่นคง เรื่องชายแดนอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมฟันธงไปในคลิปของเมื่อวานนะครับว่า trump มาแน่นะครับ ก็คงจะไม่น่าแตกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Life in U S A by เฮียเบิ้ม Las Vegas ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ See you next time. Bye bye. และแล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอต้องไป ใจ